สวัสดีค่ะ พบกับ ddphone อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมีสินค้าพิเศษนะคะ มาเสนอเลย iPhone มือ สอง สภาพมือหนึ่งนะคะ iPhone XR หกสิบสี่ จิก เครื่องไทยสีแดงนะคะ สวยมากผ่านการใช้งานมาแค่ สิบห้า วัน สิบห้า วันนะคะ ประกันศูนย์ได้เลยถึงสิงหาปีหน้าปี หกสี่ นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์แท้ครบกล่องเลยจ้า นี่นะคะ เครื่องสวย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อุปกรณ์แท้ครบกล่องเลย ใครมองหา iPhone นะคะ มือหนึ่งแต่ว่างบไม่ถึงแนะนำตัวนี้เลยค่ะ สเปคดี รุ่นยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ประกันศูนย์ยาวๆด้วย ร้านเรานะคะขายทั้งเครื่องมือหนึ่งประกันศูนย์ เครื่องมือสองสภาพดีมีประกันให้นะคะ ผ่อนบัตร อีออน บัตร First Choice รูดบัตรเครดิตได้ทุกธนาคารนะคะ ใครสนใจรุ่นอื่นอยากรู้ตัวไหนรุ่นไหนราคาเท่าไหร่ ทักถามมาได้เลยที่เพจร้าน ddphone นะคะ ตัวเนี้ย XR หกสิบสี่ เราขายพิเศษมาก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ประกันศูนย์ยาวๆเลยนะคะ ทักเลยจ้าร้าน ddphone ค่ะ